นะพี่น้องครับลุงอุ๊ดสิ มาต้มครับต้มข้างในซอยแล้วครับนี่ตัวนี้ซอยเป็นตอนเป็นตอนแล้วครับ จะไปต้มมีใส่ครับมีเครื่องในร่วมนะครับมี30 กีบครับ นี่ครับ มีใส่อ่อน ส่วนนี้ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ต้มข้างใน ต้มขมครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเพียครับนี่เพียขมขม น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยครับนี่ ต้มใส่กันไปเลยครับลงไปกันหมดเลย เนื้อเศษเครื่องในร่วมมีเนื้อน้ำ ต้มขมครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย ล้างถ้วย ต้มขมครับ รอด รับชมครับพี่น้องครับ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับมา เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง ไปเบิ่งหม้อพี่น้อง เดือดบุ๊ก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 เลย ตักฟองออกก่อนพี่น้อง ตักฟองออกแล้วครับมันยังน้ำมันยังใสดี ฟองขาวๆมัน มีฟองก็ตักออก ตักถิ่มนะครับพี่น้อง นี่แหละ ต้มไปเรื่อยก่อนครับต้มให้เปื่อยเลยครับพี่น้อง ต้มขม เดี๋ยวยังใส่เพียครับพี่น้อง ให้เปื่อยๆจังหน่อยก่อนใส่เพียขมอำลำ ใส่เพียครับพี่น้อง มัดมาเป็น หกเลยเพีย เกี่ยวหอมๆขมๆพี่น้องเนี่ย นี่ ใส่ลงไปหมดเลย ใส่ลงไปน้ำเลยครับเนี่ยเอา ขมบัดนี้ หอม นี่ระวังรอแล้วครับเนาะ ก็ต้มสุกก็ปรุงแก้วกันพี่น้องครับใส่แก้ว จ้ำ ชูรส เอาขัวมาแล้วจะได้ขัวไม่หรอกพี่น้อง ขัว น้ำปลา หอมแดงซอยครับ ก็ใส่บักนาวด้วยครับแก้วนะครับมากบ ใส่ต้นหอมซอยครับจะหน่อย ทำนี่ก็เป็นแก้วแล้วครับนี่ครับจำ ใส่น้ำปลาหน่อย ใส่บีขวดครับ มันขวดหน่อย ซื้อมาขวดหน่อยครับพี่น้อง ขาดแคลนอยู่บี ใส่น้ำปลาหน่อยมันจะเข้ม เอาขมๆซ้ำนี่ครับพี่น้องซ้ำนี่เป็นแก้วแล้วครับจิ้ม ต้มแซ่บต้มขมนี่ครับเนี่ย นะรอต้มครับพี่น้องครับรอต้มมันสุกก่อน ตอนนี้เป็นปรุงแล้วครับพี่น้องครับปรุงด้วยเกลือครับเกลือ เดี๋ยวไปปรุงในหม้ออีกเทีนึงครับ เกลืออย่างน้อย คือรส นัวๆพี่น้องอ่ะ ไก่จะเปื่อยแล้วครับพี่น้องครับ ต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับขออนุญาต ตักใส่ถ้วยเลยครับพี่น้อง ก็สวยเรียบร้อย โรยหอมพี่น้อง ใส่ครับพี่น้องเนี่ยซีมใส่กันเด้อพี่น้องครับ พอดีเลยครับ อีกกับแจ่ว ต้มพี่น้อง ต้มขม กับแจ่วเนี่ย กับแจ่มก็ได้ กับข้าวดีพี่น้องครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอุ๊ด Channel ครับ ลุงอุ๊ดขออนุญาตไป จัดการก่อนเด้อครับนี่ครับนี่ แซ่บๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ